สวัสดีเด้อ เอฟ ซี พี่น้องทุกคู่ทุกคนลุงป้าอาวอาหน้าว่าวหน้าสาว ผู้ติดตามสุดดาวสามดาวพี่น้อง สุดดาวโจนสตาร์ดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนอเมริกาพี่น้อง มื้อเช้านี่ได้รูดเดียวพี่น้องว่าเก่งคือเสมอเนาะ มื้อนี้เอากู้ขึ้นมาพี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่กู้ขึ้นมาแล้ว เอาหลายๆบัดนี้เอาทั้งแตกทั้ง รูดเลยแตกเต็มเต็มรูดเจาะไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไหมมื้อเช้านี่ได้ ได้ตาดาวโจนสตาร์ สองดาวหนึ่งหลุดไปว่าเป็นยัง อันนี้หน่อยเข้มๆนี่หลุดไปแล้วกลับมาไม่หลุดดอกพี่น้องบ่ว่าไล่กันใดดอกพี่น้อง พอหลุดโดนหลุดเทียเดียว รอบเดียวก็กลับมาเลย กูขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งคือเก่าละพี่น้องมา เอาคาปลาทูส่งขึ้นให้พี่น้องคือเก่านั่นล่ะ ส่งขึ้นคาปลาทูคาหมูคาไก่คือเก่านั่นล่ะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ จะพอไปใช้ สุดดาวโจนนี่ดีเยอะ ดาวโจนนี่บ่แม่นหกทุ่มครึ่งบ่พี่น้อง ดาวโจนสตาร์ออก หกทุ่มครึ่งไปนี่ล่ะเนาะ ไปเข้ามาแล้วกะ ผู้ติดตามสิหูจักอยู่ดอกเนาะพี่น้องบอกหมู่บอกพวกเด้อ รายการดีๆอย่าอำอึงไปผู้เดียวไปน้ำกันเบิ้งน้ำกันเขามาเบิ้งน้ำกันหลายๆมาเลยน้ำกันมามันมาโศกน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ แจกพี่แจกน้องกันไป แจกเป็นสายบุญกันไปเด้อพี่น้องเด้อ แจกเป็นสายบุญแจกเป็นสายท่านกันไป เบิ้ง แล้วก็บอกต่อๆกันไปเอาบานนี้ไปเบิ้ง สุดดาวโจร วี ไอ พี ดาวโจรสตาร์ดาวโจร อเมริกาต่อเลยเนาะพี่น้อง มาพี่น้องบานนี้ มาเบิ้ง ดาวโจร วี ไอ พี ดาวโจรอเมริกา ดาวโจรสตาร์นำกันพี่น้องเมื่อเช้านี้ เขาดาวเดียว แต่ดาวโจรสตาร์ เขาลูด ดาวเดียวคือแปดหนึ่งพี่น้อง จับแปดเก้าเป็นแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองดาวนั่นสองโจรนั่นหลุด เมื่อนี้ ขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องมาเอาไม้เนาะพี่น้องเนาะ จับไม้จับไม้ ของวันที่ สิบสี่บาทนี้พี่น้อง มื้อเช้า กลับขึ้นมาใหม่แล้ว ตั้งหลักใหม่แล้วได้อพี่น้องเด้อเขามาใหม่ขึ้นมาเบิ่งกันใหม่ มื้อเช้าเอาขึ้น รายการอื่นกันดีอยู่ รายการดาวโจรนี่เพิ่น สามได้หนึ่งอยู่กับไข่อยู่ดอกบ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็หังบ่ได้หยัง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดอันใดก็ได้แต่ว่า ดาวโจนส์สตาร์นี่เดือนดีที่พี่น้องแต่เก่าตั้งแต่มาตัวมาแต่ข้าวมาอันเดียวคน แต่ว่าบัดนี้ก็มาสามก็ดีอยู่ดอกพี่น้องเอาบัดนี้ก็ก่อน สิไปเบิ่งวันที่สิบสี่ก็เบิ่งของมื้อเช้ามื้อเช้านี่ก่อนเนาะมื้อเช้า ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลุดไป ดาวโจนส์อเมริกาก็หลุดไป ดาวโจนส์สตาร์เด่นเก้าล่องแปดเข่าแปดพี่น้องได้แปดหนึ่ง เอาบัตรนี้ไปเบิ่งของวันที่สิบสี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เล่า พัฒนาก็ปล่อยไปแล้วเด้อเด้อพี่น้องเด้อมาแรงเด้อ สุดเล่าพัฒนาเบิ่งกันเด้อ ไปเข้ามาแล้วก็เบิ่งกันของเราพัฒนา เล่าดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สิบสี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ จับคู่ ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า วิ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าวิ่ง กลมหนึ่งเก้า ล่องหนึ่งศูนย์ล่องศูนย์แปด คู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องเก่า ดาวโจนส์อเมริกา โจน อเม ดิ กา เง่าพี่น้องเง่า จับคู่ ห้าสอง ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมศูนย์หนึ่ง ล่องห้าสองล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องศูนย์ ดาวโจนส์ โจร ดาวโจนส์สตาร์ สตาร์ จับคู่ สองเจ็ด สี่สาม วิ่ง สี่สาม หนึ่งสี่สาม คมสี่สาม ร่องสองเกต คู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม บ่เห็นสิน้องลืมเบิ่ง กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า แคปหน้าจอพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน เมื่อแรงหกทุ่มครึ่งพี่น้อง สามรายการนี้เริ่ม หกทุ่มครึ่ง ศูนย์ ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์เด้มันเป็นหกทุ่มครึ่งหกทุ่มมันแล้วพี่น้องเนาะ มันจะไปตีหนึ่งพอดีเนาะศูนย์ศูนย์ เป็นหกทุ่มละขันศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เราของเรา วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อของดาวโจนส์ วี ไอ พี มันเป็นเล่า ดาวโจนส์อเมริกาดาวโจนส์สตาร์สามอย่างนี่ หลังจากเบิ้ง เล่า สามัคคีไปกับแมนเขาละต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดทำงานการเด็กกะได้รุ่นกันพี่น้องเนาะการเด็กถึงเศร้า ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งเก้ากลมหนึ่งเก้าล่องศูนย์แปดล่องหนึ่งศูนย์ คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเก้า ดาวโจนส์อเมริกาห้าสอง ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่งล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องศูนย์ ดาวโจนส์สตาร์ สองเจ็ด สี่สาม วิ่งสี่สามกลมสี่สามล่องสองเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องสาม เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ เฮงๆรวยๆได้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขสุขคน ครอบครัวอายุเย็นเป็นสุขอยู่สุขสบายเด้อพี่น้องเด้อพอกันอีก วันที่สิบห้าพลพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี